สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะพามากินสุกี้ตี๋น้อยนะคะ เราไม่รู้จักหรอกค่ะ เพื่อนพามาบอกว่ากำลังดังเลยคิวยาวมาก ตอนรอนี่นะคะ ก็แถวยาวไปถึงนอกร้านเลยค่ะ เข้ามาแล้วนะคะ ก็เป็นโต๊ะแบบนี้ก็คล้ายๆชาบูนะเราว่า แต่มันพิเศษนะคะ เราต้องสั่งอาหารผ่านแอปแอปของร้านเขานี่แหละ เออ ก็แปลกดีนะมันสองร้อยห้าสิบเก้านะคะ เป็นบุฟเฟ่ต่อหัว นี่อะค่ะ เรา เราก็คงจะกินหมดนะนะ เราสั่งมาขนาดนี้ไม่เยอะ รูปร่างหน้าตาก็เหมือนชาบูเหมือนสุกี้ทั่วไปนะคะ มันมีน้ำหลายอย่าง มีน้ำ น้ำข้นน้ำใส แล้วก็มีหม่าล่าด้วย แต่เราไม่กินหม่าล่านะ เผ็ด นี่เพื่อนสั่งชีสมานะคะ อืม ดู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 กินเบคอนจุ่มชีสนะคะ โอ้ มันยาว มันยืด มันกินยากนะคะ ดูน่าสงสารมากเลยค่ะ วันนี้นางจะได้กินไหมนะคะ <laughs> อุตส่าห์พามาต่อคิว พามากินนะคะ เอ่อ น้ำจิ้ม เราว่าไม่ค่อยจัดจ้านนะคะ แต่เขาก็มีพริกมาให้นะคะ มีน้ำจิ้มสองอย่าง น้ำจิ้มสุกี้ น้ำจิ้มซีฟู้ดนะ มีพริก มีกระเทียมมาเสริมให้ เราชอบเผ็ดก็ใส่เพิ่มลงไปอีกได้
วันนี้นะคะจ่ายไปทั้งหมด สองร้อยเก้าสิบห้า นะคะ กินจนอิ่มสั่งมาเยอะมาก แต่ก็กินจนหมดนะคะ แล้วก็มีของหวานด้วยมั่ง ก็แล้วก็น้ำนี่เติมได้ตลอดนะคะ คือสำหรับเราคือคุ้มค่าการรอคอยการต่อแถวมากเลยค่ะ อันนี้ก็มาแอบดู robot นะคะ หุ่นยนต์เสิร์ฟอาหารของร้านนี้นะคะ เราว่ามันน่ารักดี มุมี่มุมี่ดูตามันดิ มุ้งมิ้งมุ้งมิ้งเนี่ยมีกระพริบตา เขามีเสียงพูดด้วยนะคะ แต่ว่าเราไม่ได้ถ่ายเสียงเขามา อืม มันมีเพลงด้วยไงในร้านน่ะ ก็เลย เอ่อ เอาเสียงเราไปแทนแล้วกัน ก็ทันสมัยนะคะ อยู่เมืองนอกยังไม่เคยเห็นนะ อยู่สวีเดนน่ะ เมืองไทยมีละ น่ารักดี เพื่อนๆเคยกินหรือยังคะ ใครที่ยังไม่เคยกินก็แนะนำนะคะ แต่คิวยาวมาก สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่